ผลิตภัณฑ์ Anti Acne Perfect Skin เป็นผลิตภัณฑ์ที่รวมคุณสมบัติของ Acne Active Gel Acne Active Serum และ Acne Spot Treatment เข้าไว้ด้วยกัน ช่วยดูแลปัญหาสิวโดยผสานนวัตกรรมและสารสกัดจากธรรมชาติ ช่วยลดความมันส่วนเกิน กระชับรูขุมขน ลดโอกาสการเกิดสิวอุดตันและสิวอักเสบ พร้อมทั้งช่วยให้ผิวแข็งแรงขึ้น รอยดำจากสิวดูจางลง Cell Sphere Even Skin เป็นการนำเอา บี เอช เอ หรือ Salicylic Acid มาเก็บไว้ในแคปซูลเล็กๆ ด้วยเทคโนโลยีที่เรียกว่า Encapsulation ทำให้การใช้งานอ่อนโยนกับผิวมากยิ่งขึ้น ช่วยลดการอุดตันของรูขุมขน พร้อมผลัดเซลล์ผิวอ่อนๆ ทำให้รอยดำจากสิวดูจางลง Zinc Gluconate เป็นสารสังเคราะห์ขึ้นจากแร่ธาตุธรรมชาติ ช่วยลดความมันส่วนเกิน ให้รูขุมขนดูกระชับเล็กลง และลดการสะสมของแบคทีเรียบริเวณรูขุมขน Heart Leaf Extract หรือ โฮคอก เป็นสารสกัดจากใบพลูคาวที่มีผลการทดสอบแล้วว่าสามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดสิวอักเสบได้ บี ซี เอ็กซ์ ซี เอ เป็นสารสกัดสิทธิบัตรที่ใช้เทคโนโลยี Bioconversion ดึงเอาสารสำคัญออกมาจากใบสนฮิโนกิ สารสกัดที่ได้มีคุณสมบัติในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อ P. acne ที่ก่อให้เกิดการอักเสบของสิว พร้อมทั้งช่วยลดความมันและการระคายเคืองของผิว Multi X Balsam สารสกัดจากพืชที่มีคุณสมบัติปลอบประโลมผิวรวมกันทั้งหมด เจ็ด ชนิด ช่วยลดการแดงของผิวที่เกิดจากการอักเสบ ลดการคันและช่วยให้ผิวแข็งแรงขึ้น ผิวสามารถกักเก็บความชุ่มชื้นได้ดีขึ้น เซรามาย สาม plus เป็นการทำงานรวมกันของเซรามาย สาม และไฟโตสฟิงโกไซด์ช่วยลดการแดงที่เกิดจากการระคายเคือง ช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวให้แข็งแรงขึ้น ลดโอกาสการแพ้เมื่อเปลี่ยนครีมที่ใช้ ช่วยลดการอักเสบที่เกิดจากสิวทั่วไปและสิวสเตียรอยด์ Allantoin สารสกัดที่ได้จากต้นคอมเฟรย์มีคุณสมบัติปลอบประโลมลดการระคายเคืองของผิว ไดโพแทสเซียมกลีเซอไรซิเนต เป็นอนุพันธ์ของสารสกัดรากชะเอมเทศ ช่วยลดการระคายเคืองของผิว พร้อมบำรุงให้ผิวแข็งแรงขึ้น โทโคฟีริลอะซิเตต เป็นอนุพันธ์ของวิตามินอ ีที่มีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระ ช่วยปกป้องและเติมเต็มความชุ่มชื้นให้กับผิว ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยก่อนวัย High Molecular Sodium Hyaluronate เป็นไฮยาโมเลกุลใหญ่ เคลือบผิวช่วยให้ความชุ่มชื้น ป้องกันการสูญเสียน้ำของผิว ช่วยให้ผิวดูอิ่มน้ำ Azeloglycina Complex เป็นอนุพันธ์ของ Azelaic Acid ช่วยทำให้ผิวดูกระจ่างใสสม่ำเสมอกันมากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งช่วยควบคุมความมันสาเหตุหนึ่งของการเกิดสิว ไนอาซินามายหรือวิตามิน บี สาม มีคุณสมบัติยับยั้งการสร้างเม็ดสี ช่วยให้จุดด่างดำดูจางลง พร้อมเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวและปรับสมดุลลดความมันส่วนเกิน Ethyl Ascorbic Acid เป็นอนุพันธ์ของวิตามินซีที่ถูกพัฒนาให้มีความคงตัวมากขึ้น ช่วยยับยั้งกระบวนการสร้างเม็ดสีของผิว ให้ผิวดูกระจ่างใส ลดเลือนจุดด่างดำและรอยดำต่างๆ พร้อมช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและปกป้องผิวจากอนุมูลอิสระ Tranexamic Acid กรดอะมิโนที่ช่วยลดการก่อตัวของเม็ดสีเมลานิน ช่วยเสริมประสิทธิภาพกับอัลฟาอะบูติน วิตามิน บี สาม และวิตามินซี ในการบำรุงทำให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้น ไอ พี เอ็ม พี เป็นสารที่มีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระ และยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียได้หลายชนิด โดยไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง อัลฟาอาบูตินจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ มีคุณสมบัติยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนส เอนไซม์สำคัญที่ใช้ในกระบวนการผลิตเม็ดสีของผิว ทำให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้น Galactosyl Salicylate เป็น salicylic acid หรือ บี เอช เอ ผสานกับ acacia gum ช่วยในการผลัดเซลล์ผิว ลดการอุดตันของรูขุมขนได้อย่างอ่อนโยน Witch Hazel Flower Water เป็นน้ำที่ได้จากกระบวนการกลั่นดอก Witch Hazel มีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระพร้อมช่วยให้รูขุมขนดูกระชับขึ้น Aura Firm หรือ Oat Ferment Extract เป็นสารสกัดจากข้าวโอ๊ตหมักที่มีพรีไบโอติกและโปรไบโอติก ช่วยปรับสมดุลไมโครไบโอมหรือสมดุลแบคทีเรียบนผิว ให้มีแบคทีเรียดีและไม่ดีสมดุลกัน พร้อมให้ผิวกระชับและดูเปล่งปลั่งขึ้น Capryloyl Glycine ช่วยควบคุมความมันของผิว ลดปัญหาความมันส่วนเกิน และสามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดสิวได้